ปุ๋ยขี้หมูหลุมนะครับ มูลค่าเพิ่มจากการเลี้ยงหมูหลุมนะครับ พอเราเลี้ยง หมูหลุมเสร็จแล้ว เราจับขายนะพี่น้อง เราก็สิได้ ปุ๋ยขี้หมูหลุมที่อยู่ในคอกนี่นะครับเราจะโกยขึ้นมาใส่ กระสอบ ส่งลูกค้าเพิ่นเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นปุ๋ยออร์แกนิก 100% นะพี่น้องครับ ในคอกนี่สิได้ปุ๋ยอยู่ประมาณสัก ส่งไปแล้วตันหนึ่งอยู่นี่ประมาณตันครึ่ง ประมาณ2 ตัน ประมาณ2 ตันครึ่งเกือบ3 ตันนะพี่น้อง ที่เขาได้ปุ๋ยอยู่ในนี่เนาะ เขาก็ขาย กระสอบละ35 บาท แต่อยู่ไกลเขาก็40 บาท รวมค่าจัดส่งนะพี่น้อง ครับ อันนี้คือวิธีการเลี้ยงหมู ให้ได้โลละ70 ถึง 80 บาทนะพี่น้อง อันนี้รวมมูลค่าเพิ่มกับพวกนี้เข้าไปแล้วเนาะ อันนี้คือกำไรล้วนๆนะพี่น้อง เขาลงทุนเฉพาะแกลบ เนาะกับกระสอบ นอกนั้นก็จะเป็นมูลค่าเพิ่มที่มันเป็นผลพลอยได้จากการเลี้ยง หมูหลุมของเฮานะพี่น้องครับเนาะ โอเคครับขอบคุณครับพี่น้องเนาะขอบคุณฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะมีคลิปอย่างดีๆเดี๋ยวสิมาฝากพี่น้องอีกทีนึงเนาะครับผมครับสวัสดีครับ